ต้นทุนศูนย์บาททำการตลาดแบบนี้ค่ะ หลาย ๆ แบรนด์ที่คุณรู้จักนะคะ จะไม่มีการนำเสนอตัวเจ้าของแบรนด์ออกมาให้คุณเห็นชัดเจน บางครั้งคุณอาจจะเคยได้ใช้สินค้าของเขา โดยที่คุณไม่รู้จักเจ้าของแบรนด์เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่เจ้าของแบรนด์นั้น ๆ ค่ะเขาก็รวยแบบเงียบ ๆ ผ่านการสร้าง corporate brand ที่เน้นเพียงโลโก้ หรือแม้กระทั่งสร้างการ์ตูนมาสคอตขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์นะคะ แต่เราก็ซื้อของของเขานะคะ แต่การทำ personal brand คือการเอาหน้าออกมา มันจะเป็นแต้มต่อกว่าค่ะ การ build แบรนด์แบบเดิมๆ มันทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ช้า แต่การเอาหน้าออกมามันจะเร็ว ตอนนี้นะคะ การทำ personal brand เนี่ยเป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่มโอกาสให้คนรู้จักแบรนด์ได้ง่าย และเร็วกว่าเดิมค่ะ คุณสามารถใช้หน้าของคุณนะคะ ในการสร้างความไว้วางใจ ในการสร้างความเชื่อใจ ความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้อย่างสบายๆ และที่สำคัญคือมันน่าสนใจมากกว่าด้วยนะคะ เมื่อก่อนการเอาหน้าออกกล้องต้นทุนต้องสูง เราต้องสวย เราต้องดัง เพราะมันต้องออกทีวีค่ะ แต่ตอนนี้เรามีช่องของตัวเองนะคะ สื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เราสามารถนำใบหน้าของเรานะคะทำให้คนรู้จักได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว สิ่งเดียวที่ทำให้ลูกค้าจำได้ และไม่สามารถถูกลอกเลียนแบบได้คือหน้าของเราค่ะ การเอาหน้าของเราออกมาจึงเป็นการวางเดิมพันที่อาจจะทำให้แบรนด์ของคุณโดดเด่นแล้วเหนือกว่าคู่แข่งด้วยนะคะ คนไทยค่ะมักจะเชื่อในตัวบุคคลมากกว่าโลโก้หรือสัญลักษณ์อื่นๆ ดังนั้นค่ะ การที่คุณเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วนำตัวเองออกมา พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะใช้ในแคมเปญการตลาด ก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าแบรนด์ของคุณน่ะมีความเป็นจริง มีความน่าเชื่อถือทำให้เพิ่มความไว้วางใจได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือความยั่งยืนของลูกค้าต่อไปนะคะ สามารถที่จะสร้างกันได้ในระยะยาวๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นคลิปวิดีโอ การแนะนำตัวเอง หรือแม้กระทั่งการจัดไลฟ์สดนะคะแบบเรียลไทม์การนำเสนอตัวเองนะคะ มันทำให้คนรู้จักเข้าใจในแบรนด์ของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินมากมาย แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้แบบเกินคาดจริงๆนะคะ เอาหน้าของคุณออกมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการสร้าง personal brand ของคุณ เอาหน้าออกมามันจะเป็นแต้มต่อที่จะทำให้แบรนด์ของคุณชนะในตลาด วันนี้ถ้าใครอยากจะทำ ซี อี โอ Branding นะคะ พี่หญิงมีแนะนำค่ะ พี่หญิงกำลังทำคอร์สรุ่นแรกเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ TikTok Personal Branding Mastermind นะคะ ซึ่งจะเริ่มสอนในวันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับทีมงานของพี่หญิงได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ